ຄົນ ມື້ນີ້ສາວວອນຈະໄດ້ລອງກິນหมึกช็อตທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ກໍຈະເປັນໂຕສົດໆແບບນີ້ເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍເດ້ທຸกคน ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ເດ້. ຄັ້งแรกทุกคน สดๆ
ກ່ອນທີ່ຈະໄປຮັບຊົມ ແລະ ຮັບຟັງ, ສາວວອນຂໍຄວາມເມດຕາກະລຸນາກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງສາວວອນ ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໆໄປ ແລະ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມຊຸບເປີແຕ້ງໄດ້ເລີຍ. ທີ່ສຳຄັນຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ້.
ໂອ້ ທຸกคน โอ้ ครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ สุดยอดเลย ทะเลพัทยาทุกคนเนาะ เนาะทุกคนเนาะ พัทยาหาดจอมเทียนเด้อทุกคนเนาะ Hello Thailand วู้ ว้าว Hello พัทยาทุกคน โอ้โห ครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ ที่ได้มาทะเลพัทยา อู้ สุดยอดเลย ພຸ້ນເນາະ ປ້າ ນ້ຳແຮງຂະໜາດທຸกคน ว้าว โอ้ โอ้โห สวยมาก โอ้ โห ทุกคน ว้าว โอ้ โอ้ ນ້ຳແຮງ โอ้โห ว้าว โอ้ คลื่นแบบสุดยอดเลย โห เพิ่นเก็บหอย ว้าว ว้าว พี่กัน <laughs> โอ้โห <laughs> เขาเล่นตลก <laughs> โอ้ สุดยอดเลยเนาะทุกคนเนาะ ວ້າວເນາະ ເພິ່ນກະທັກທາຍກ້ອງເຮົາເນາະທຸกคนเนาะ ໂອ້ ນ້ຳແຮງຂະໜາດ ວ້າວ โห <laughs> เล่นอะไรกันเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ สุดยอดเนาะ โห โอ้ ทุกคน Hello Thailand เนาะ สุดยอดเลย โห คน ມື້ນີ້สาววอนจะได้ลองกินหมึกช็อตทุกคน นี่เนาะ ก็จะเป็นโตสดๆ แบบนี้เลย บ่ได้น้อยเด้ทุกคน ตัวใหญ่อยู่เด้ โอ้ ດຽວມາລຸ້ນນຳກັນວ່າຈະກິນໄດ້ບໍ່ທຸกคน ຈະເປັນແນວໃດເນາະ ຄັ້ງແລກເນາະທຸกคนเนาะ ໂອ້ ເຮົາກໍມາກິນຢູ່ທີ່ทะเลเนาะ พัทยานั่นเองทุกคนเนาะ โอเค
ย่างไหมครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มา จัดมาเลยนะคะ
ได้ค่ะ
จัดมาเลย ມື້ນີ້ເນາະ สาววอนจะกินหมึกช็อตทุกคน ครั้งแรกทุกคนเอ้ยเนาะ อยู่ที่พัทยานั่นเอง อู้ อุ้ย ตื่นเต้น อุ้ย ต้องท่าให้
ให้มันนิ่งๆ นะคะ แล้วก็จับแน่นๆ เลยค่ะ อุ๊ย ใช้เล็บจิกไว้เลยค่ะ กัดส่วนหัวก่อนค่ะคุณพี่
โอ้ อุ๊ย มันมีเสียงทุกคน มันมีเสียงด้วย ให้เขานิ่งก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
โห ครั้งแรก
แน่นๆ เลยนะคุณพี่ แล้วก็กัดส่วนหัวก่อน จะทานง่าย น้ำหมึกก็ทานได้ค่ะ
ค่ะ กล้องแพนมาตรงนี้หน่อยนะคะ โอ้ อย่างนี้ได้ไหม นิ่งไหม
นิ่งนะคะ
โอ้ ครั้งแรกเนาะทุกคน อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ หรือว่าแจ่วซีฟู้ดทางบ้านเฮาเนาะทุกคน นี่ อันนี้คือ เขาฮ้องหยัง อันดำๆ
เป็นน้ำหมึกค่ะ
หมึก น้ำหมึกเขาออกเนาะทุกคนเนาะ มีคนขอมาเนาะ ให้สาววอนกินหมึกช็อตให้เบิ่งแด่เนาะ ດຽວມື້ນີ້ทำตามแล้วเด้อทุกคนเนาะ ทำตามคำขอแล้วเด้อเนาะ ດຽວເຮົາຊິກິນหมึกช็อตให้เบิ่ง โอ้โห อันนี้หมึกออกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องหมึกนิ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาลอง โห ต้องจับแน่นๆ เนาะ
ใช่ค่ะ
อู้ มันดำหมดแล้วทุกคน
กัดส่วนหัวก่อนได้เลยคุณพี่
โอ้โห ครั้งแรกทุกคน มาลุ้นนำกันเนาะ โห เฮ้ย โดนลูกตา <laughs> ขออนุญาตเนาะ ครั้งแรกทุกคน สดๆ ทุกคน <laughs> น้ำจิ้มแบบแซ่บแฮงเนาะ ซีฟู้ดแซ่บ แล้วแบบหมึกก็แบบสดสด สดอีหลี ถ้าไผแบบมักแบบความสดนะทุกคน โห จัดไป ได้เลย เข้าท่าอยู่ทุกคนเนาะ แต่สำหรับสาววอนกะบ่ค่อยกินสดหั้นนะ ได้อยู่ แต่กินหลายบ่ได้เนาะทุกคน แต่แซ่บอยู่ เนื้อแบบว่านุ่มๆ กรึบๆ สดๆ แบบหวานทุกคน เพราะว่าเป็นหมึกสดเนาะ มาลองเด้อทุกคน โห ท้าทายขนาด สุดยอด แซ่บ <laughs> ครั้งแรก โอเค ผ่าน แซ่บทุกคน ลองให้เลยเด้อเนาะ สุดยอด บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แม่ค้าเนาะ คนสวย <laughs> ส่งเสิร์ฟถึงที่เลย นี่เนาะ นี่คือเมนู โอเค สุดยอด สุดยอดแม่ค้า เดี๋ยววันหลังอุดหนุนใหม่เด้อ ค่ะ อันนี้
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อันนี้ทิ้งไหมหรือว่า
อันนี้ทิ้งได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ຂະໜາດໝາກພ້າວກໍຍັງແຊບທຸກຄົນເນາະ ໝາກພ້າວອ່ອນກຳລັງດີນະ. ດຽວເຮົາມາກິນທາງໃນມັນກ່ອນ ມັນຈັ່ງຄຸ້ມຄ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ກິນໃຫ້ມັນຄຸ້ມ. ນີ້ ໂອ້ໂຫ ໃນໝາກພ້າວ ໂອ້ໂຫ ນີ້ ອູ້ <laughs>
ຂໍອະນຸຍາດຝາກຊ່ອງນ້ອຍໆນີ້ແດ່ເດີ ສາວວອນ Channel ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວວອນ ກໍສາມາດກົດປຸ່ມ Super Thanks ໄດ້ເລີຍ. ທີ່ສຳຄັນຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ບາຍບາຍ.